สวัสดีครับ ผมนักมายากลอันดับหนึ่งของโลก และเป็นนักสะกดจิตได้ด้วย ไม่เชื่อคุณลองทำตามดูสิ มองหน้าผมสิ คุณต้องยกมือขึ้นแล้วทำตามผม ยกมือขึ้นมา นั่นแหละยังไม่ยกขึ้นมาอีก ยกมือขึ้นมาแล้วใช่ไหมทำตามนะครับ ใช้นิ้วไหนก็ได้ กดเลย กด Subscribe และกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
อืมตัวเปียกหมดเลยโอ้ยนานๆทีจะมาเล่นน้ำที่หลังบ้านเอ๊ะเดี๋ยวใครกดกิ่งใครกดกิ่งใครกดกิ่งแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับกำลังไปนะครับแป๊บนึงนะเออใครกดกิ่งหน้าบ้านน่ะมาแล้วครับมาแล้วไหนอ่ะโอ้ยเด็กที่ไหนมากดเนี่ยฮะนี่มันหลายรอบนะที่แบบว่ามีคนมันกดกิ่งหน้าบ้านได้เนี่ยแล้วไม่มีคนเนี่ยฮะหรือว่าของเอ๊ะมีหนังสือกับยาอะไรอ่ะหนังสือสวัสดีครับสะมึงลึงกังหลงปิอะไรเนี่ยชำลงเอ้ยเดี๋ยวอ่านอ่านในบ้านก่อนรู้สึกไม่ปลอดภัยอ่านหนังสือนี้สวัสดีครับสะมึงลึงกังอะไรเนี่ยหลงปิชำลงจงเอยาวโปะโหลตะอะไรเนี่ยมังยาคำมีคอซออะไรอะไรเนี่ยใครมาอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวทิ้งเลยขยะอยู่ไหนขยะใครเอาหนังสือนี้มาโอ้ยหน้าบ้านเราหน้าบ้านเราจดหมายไว้ส่งของไว้ส่งจดหมายสำคัญทิ้งไว้นี่แหละอืมใครเอาหนังสือมาเขียนเลยนะแล้วนี้ยาอะไรเนี่ยยาภาษาเทพพูดได้ทุกภาษาเออยาอะไรอะยาภาษาเทพพูดได้ทุกภาษาเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นเลยมันเป็นยาอะไรเราหาในเน็ตได้ไหมยาภาษาเทพมันคือยาอะไรยาภาษาเทพไม่เคยได้ยินนั่งนั่งตรงคอมกัน search ยาภาษาเทพยาภาษาเทพเป็นยาที่สามารถกินแล้วพูดได้ทุกภาษาสื่อสารได้ทั่วโลกอุ้ยกินดิอืมอ่าอุ้ยกินแล้วตาสว่างเลยเออกินแล้วเอ๊ะใครกดกิ่งหน้าบ้านนะใครกดกิ่งหน้าบ้านกำลังไปครับกำลังไปครับกำลังไปครับไหนใครกดกิ่งหน้าบ้านครับเอ้าสวัสดีครับเอออะไรครับ
Hello Hello Hello
ฮะเอ้าฝรั่งเหรอฮัลโหลฮัลโหล
อ่า ex อ่า Can you help me sir?
อ่าเออเจเจเจอะไรครับคุณต้องการอะไรครับ
อ่า ผมอ่าผมอยากจะไป
อ่า
restaurant
รีสอร์ทอ๋อร้านอาหาร
ร้านอาหาร ซีฟู้ดเอ่ออะไรพวกอ่าซีฟู้ดเอ่อ
อ่า
yes yes
เออเออแป๊บนึงนะครับอยากจะไปร้านอาหารเดี๋ยวอยู่บันชโกเออแบบ go to have have
อ่าผมผมพูดไทยได้ผม
อะไรเนี่ยอันนี้เช้าหรือกลางวันวะ ไม่ไม่ผมจะพูดอังกฤษนะผมกินยามาแล้วอ่ะเฮ้ย
อ๋อโอโอเค
กินยาพูดภาษาอังกฤษได้นะ you have แบบ you want to go have dinner นะใช่ไหมใช่ปะ
อ่า อ่า yes yes I I'm so hungry.
อ๋อ อยากอยากกินใช่ไหมครับฟังรู้เรื่องไหมครับ
I อ่า yes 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 I
ผมพูดไทย คุณฟังรู้เรื่องไหมฮัลโหล ฮัลโหล
I I can I can อ่าฟังอ๋อ
โอเค สมึงตึงนะครับฮะสมึงสมึงตึงคืออะไร
What What did you say?
ทำไมอยู่ๆเราพูดออกมาอ่าไม่มีนะครับเอ่อตามมาเลยครับตามมาเลย จงเป๊ะก่อนนับจงเป๊ะก่อนจงเป๊ะอ่าโอเคนะ
อ๋อ what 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 is จงเป้
เฮ้ยทำไมยืนเหรอพูดฮะอะไรนะครับอะไรคือจงเป๊ะวะฮะ
อ่า ผมไม่รู้
เดี๋ยวทำไมอยู่เราพูดเองอ่ะจงเป๊ะอะไรซื้อดึงตึงอ่าตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
ให้ให้ผมขึ้นมอเตอร์ไซค์เหรอ
เออจงหลุยครับจงหลุยมาเลยครับ
ฮะ what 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 is จงรุ่ย I I can't understand
อ๋อจงหลุย อ๋อคำเฮีย
อ๋อ so I I can can I sit อ๋อโอ
นั่ง sit sit
เคโอเค
yes yes ไปไหนนะครับ
อ่าผมไปแบงก์ขอไปแบงก์ก่อนผมจะไปกดตังค์
ไปกดตังแบงค์อยากไปแบงค์ใช่ไหม
แบงก์ใช่ yes yes
โอเคอยากไปแบงค์ใช่ไหมครับงั้นก็โอเคครับถึงแล้วครับ
thank you what
จะเอาแบงค์ใช่ไหมครับได้เดี๋ยวผมไปหาแบงค์ให้เออ
Wait, no, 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 I want to go to bank, a real bank. I have money.
แบงค์ I have money ก็มี
Yes yes
I have money ก็มีตังค์ไหนอะ ครับ
No no I I mean I have money in my bank account. I don't have my I don't have now.
อ๋อเออจะหมายความว่าแบงค์ธนาคารคุณพูดสิธนาคาร
Yes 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 ใช่ผมจะไปทะทะธนาทะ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 ธนานาคาร
ธนาคารพูดพูด เออ
ธนาคาร
ก็ผมนึกว่าคุณอยากได้แบงค์อยากได้เงินแล้วพวกนี้ผมจะเอาให้จะไปธนาคารหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเราต้องลงเซ้งตรงนี้ลงเซ้งนะลงเซ้งก่อน
What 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 is wrong saying? I I can't understand.
ฮะ ทำไมอยู่ๆเราพูด
Is that Thai? Is that Thai or something? I I can't understand.
เอ๊ะลงเซ้งเอ้ยไม่ไม่ไม่ is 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 not Thai word นะลงเซ้งทำไมอยู่ๆเราพูดวะ
Oh, okay, okay.
สลุงตุงตังมากเลยสลุงตุงตังไหม
Wha- What? What do you mean?
อ๋อไม่รู้ไม่รู้ครับ I don't know I don't อยากอยากไปแบงค์ใช่ไหมแบงค์อ่าเป็นไงบ้างครับประเทศไทย
Uh, so beautiful. It's better than I think.
อืมมันมันสวยมากมันดีมันดีกว่ามันดีกว่าอะไรครับมันดีกว่าอะไร
It's better than U S D.
ยู เอส ดี ยู เอส บี
D D D.
D
Yes
อ่ะ ยู เอส ดี
yes.
อ๋อโอเคครับ
ใช่ใช่
อยากอยากได้ ยู เอส บี ไหมครับเป็นสายที่ชาร์จแบตอะไรเงี้ย
Uh, no no I have a lot.
คุณคุณอยากเป็นเพื่อนไหม you want you want to be my friend โอเคไหม
Uh, okay okay.
อยากเป็นเพื่อนโอเคเรามีเพื่อนเป็นฝรั่ง What What's your name What's your name
Uh, my name is Henry.
Henry
Yes.
โอเคครับ Henry อ่าตรงนี้ คือ
What's your name? What's your name?
อ๋อผมชื่อนนท์ครับ
Okay, None. Uh,
นนท์พูดช้าๆครับนนท์
uh None?
นนท์นนท์นนท์อะไรล่ะนนท์
None.
โอ้ช่างมันเถอะจะเรียกอะไรก็ได้อ่าตรงนี้ตรงนี้เป็นร้านเกมนะหรือเรียกว่าจุงจริงจังโอเคนะ
What? What? What is Jungjingjiang? What?
ไม่
Uh, is uh this place is called Jungjingjiang?
อ่าจุงจริงจัง
Okay, what can I do at this place?
ไม่ทำไมเราพูดเอง อ่าลงลงลงอ่าอันนี้ เป็นอันนี้เป็น
So this is
police นะ
Thailand Bank.
ฮะ
Oh, po- this is Thailand Bank.
ใช่ใช่ใช่ yes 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 อันนี้อันนี้คือตำรวจนะสวัสดีสวัสดี
Oh, oh, hi police. Hi, hi.
ภาษาไทยภาษาไทยครับภาษาไทยไทย word
你好เออสวัสดีสวัสดีครับ
โอเคไปเลยเข้าได้เลยอ่าข้างในนี้ก็จะเป็น เออสมุตุเตเปะอ่ะโอเคนะเนี่ย
What?
หึ
So oh this this bank is called Sumudutepe?
ใช่เอ้ยมันคือคำอะไร เรากินยาอะไรเนี่ยเมื่อกี้มันยาอะไรอะยาภาษาเทพอะไรอะอ่ะสวัสดีครับ
Oh, bank in Thailand. Okay.
สวัสดีค่ะ
อ่าจงไปเลยครับจงไปเลย
Oh, เอ่อจงเป้จงเป้
จง
อ่าขอนำบัตรด้วยค่ะ
อ่าจงเป้
ขอนำบัตรด้วยค่ะ
อ่า what what do you mean? นน้ำบัตร
เขาเขาเป็นฝรั่งอะครับเขาเป็นฝรั่งอะ
Oh, you you mean ไอ
อ่า
ดี card, right?
yes
เออ
อ๋ออ๋อโอเคบัตรประชาชนอ๋ออ๋อเอาไป
บัตรบัตรประชาชนเนี่ยพูดสิครับบัตรประชาชน
บัตรประชาชน
บัตรประชาชน
สนใจถอนเงินกี่บาทคะ
บัตร เอ่อเอ่อ about
how much how much
three three thousand
three thousand เอาสามพันครับ three thousand
สามพันบาท
อ่ะพูดยี่สามพันบาท
สามพันบาท
อ่าคุณครับรอสักครู่นะครับคือเพื่อนผมเป็นฝรั่งอะครับอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยสาม พัน
Oh, hi hi.
นี่ค่ะนำบัตร
ใน
Oh, thank you, thank you. เออสวัสดีครับ
เร็วๆครับผมจะกดตังค์
อ่ะ
โอ้โอ้โอเค こんにちは
เอ่อ
ผมต้องการจะถอนตังค์จำนวนสับฝลึงสึงโกะ
เอ่อ ขอนำบัตรด้วยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสมือดึงสิงโก้คืออะไรครับคุณฟังรู้เรื่องเหรอ
ฟ ฟกะลาสา
เออเรื่องค่ะ
คุณคุณ
ฟกะลูสา
คุณ
มีอะไรครับ
คุณพูดอะไรอ่ะ
ผมพูดภาษาฟกะลูฟุตฟุต
What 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 is that?
โอ้
Oh
ฝรั่งงงหมดแล้ว
ภาษาไทยมันภาษาไทยยากจริงๆผมคงต้องกลับไปเรียนมาใหม่
อยาก ภาษาไทยคือแบบคุณอาจจะไม่เคยได้ยินคำภาษาไทยครับ
Oh โอเคโอเคโอเค
โอเค แบบ แบบ
ว่าคุณ ยังสมุยตุยตุย
Thai language is แบบ
What?
very hard อะ
นี่ค่ะ
อ่ะสมุยปุยปุย what?
สมุยตุยปัง
ฮะ
สมุยตุงตุงตุง
What did you say? What what does it mean? What does it mean in English?
อ่าฟกะลุซุส
เออไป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 ครับอันนี้ไม่ใช่ภาษาไทยนะครับอันนี้ภาษาเลยครับเนี่ยคุณคุณฟังรู้เรื่องเหรอ
What?
ฟังรู้เรื่องค่ะเขาเป็นลูกค้าประจำของที่นี่เอง
โอ้โหลูกค้าประจำจะไอแบบสมุยหรือปุ๋ยปุ๋ยเมื่อกี้แปลว่าอะไรครับ
เอ่อถอนเงินจำนวนห้าพันห้าร้อยค่ะ
ถอนเงิน อ่าก็คือสมุดหรือปุ๋ยปุ๋ยแปลว่าแบบ you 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 have แบบคุณต้องการเงินอ่ะห้าพัน
Oh, okay. Next time, next time I come back, I will สมุยหลุยปุยปุย okay?
โอเคนะ
คุณใช้ศัพท์นี้กับที่นี่ไม่ได้ค่ะ
อ่า
What What do you mean?
เออแล้วมีคำอื่นไหมครับเอ่อเมื่อกี้คุณได้ยินคำว่าเขาพูดอะไรอีกนะครับ
อ่า
Thai word อะ Thai word
อ่า I I I don't understand ผมผมผมไม่เข้าใจผมผมจำไม่ได้ด้วยมัน
เขา เชื่อไม่ได้
มันยากมากเลยอะ
อ่ะ ไอ้สมไอ้สักกลาซาลาซากอสดึงซื้ออะไรเออคือมันแปลว่าอะไรครับ
สกลัดตุติส
นี่ไงคะ เขาเข้ามาแล้ว
Oh, he he come back again.
ถามเขาได้เลยค่ะ
He come back again.
สกลัดตุติส
Hey, you you you.
มันมันแปลว่าอะไรครับมันแปลว่าอะไร
Where can I learn that?
ครับ
Where can I learn that language?
สกฟุตฟุตฟุต
อ๋อแปลว่าอะไรครับสมุนฟุตฟุต
อ่าเขาถามชื่อคุณนะคะ
อ๋อชื่อนนท์ครับ
โอ้ลุดลุดมามัด
อ๋อสุดยอดมากๆเออ
What? Oh,
เมียงประ เมียงประ
this this bank is this bank is lot.
อ่าอ่า อ่าแป๊บ ไปไหมครับคุณฝรั่งของคุณเออเฮนรี่อยาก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 จะไปกินข้าวใช่ไหมครับกินข้าวเนาะโอ
Okay, none. Let's go, none.
เคโอ้ยธนาคารอะไรวะเนี่ยมาครับมาลงเป๊ะตรงนี้ครับลงเป๊ะเลยเฮ้ยแปลว่าอะไรวะลงเป๊ะ
Let's go, let's go. Yes. What What do you mean?
โอ้ยมีเพื่อนฝรั่งก็ยากภาษาเทพเนี่ยมันอะไรเนี่ยอ่ะอยากกินข้าวใช่ไหม
Oh, oh, why why uh why Thailand is so hot?
อ๋อไทยแลนด์คือไทยแลนด์มันร้อนนะ you know
เออร้อนร้อนมากเลยบ้านเกิดผมเป็นเมืองหนาว
เธอ thirty-five degree
คือ โอ้ Oh, what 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 thirty-five degree? How how can you guys survive?
สามสิบห้าองศาก็แบบอืมรอดมาได้ยังไงเหรอคือผมเทพอ่ะ
Yes. Oh oh you
คนคนไทยเก่งทุกคนครับก็คือเขาอยู่รอดได้ด้วยตัวเองหมดด้วยด้วยอากาศร้อนๆโอเค
oh oh I have to learn many things.
ร้าน นี้กินร้านนี้ไหมครับอันนี้เรียกว่าเอออะไรนะร้านผมผมลืมชื่อร้านโอเคนะผมลืมชื่อร้านพูดดิ
อ่ะ อ่ะอ้าว
อันนี้คือร้านอาหารพูดดิครับร้านอาหาร
ร้านอาหาร
ไม่ใช่ R R A อ่ะ
ร้านอาหาร
A R R ร้านอาหาร
ร้านอาหาร
โอ้ยร้าน
ร้าน
เออร้านอาหาร
ร้านอาหาร
แล้วจะห้ามทำไมล่ะไปเถอะสวัสดีครับ
ตะลุดปีดปีดครับคุณลูกค้าครับตะลุดปีดปีด
ฮะ
What what is the root repeat mean?
คืออะไรครับ
อ่าตะลัสตุสตุสปิสปัส
โอเคครับ
มองเปียแมงประ
มามามานั่งเลยครับสวัสดีครับ
มันมันแปลว่าอะไรนนท์
เออผมก็ไม่รู้ I don't know อะ
อ้าว มันไม่ใช่ภาษาไทยเหรอ
ภาษาไทยแหละ
อ่ามุกรุดบึงบึง
อ๋อสั่งเมนูได้เลยนั่งด้วยได้ไหมครับนั่งด้วยนะนั่งด้วยได้ไหมครับ
ตะละเตาะแตะ
อ่ะเออ
What?
อยากได้เมนูอะไรคุณอยากได้เมนูอะไรครับต้มยำไหมครับต้มยำ
Uh, I want ต้มยำกุ้ง and ผัดกะเพรา
อ่ะ ผัดกะเพราต้มยำกุ้งครับผัดกะเพรา
โอเคตะลุดตัวตาปกลาซาปกลาฟ้าซอปกลาสกติสกตาซาซอ
What? What that mean? I don't understand. What What in the world? What What? Huh? Huh?
เออช่างมันเถอะครับช่างเออคำดาวคำดาวคำดาวคุณครับ
สำเนียงแกปะ
อืมโอเคเราไปนั่งโต๊ะอื่นกันเลยเราเรานั่งโต๊ะอื่นกันเลยครับ
Huh?
ทะเลสางมอง
เอ้ยคุณ
What? What?
เซเนียเซเนีย
I I don't I don't understand why Thai language is so hard to understand.
เออช่างมันครับ เราเราเออเออเรา
Can can they speak English?
we we wait wait for the food อะรออาหาร
ลาลาเราลุดลุดรุดรุดมุกกะ
เอามาแล้วเหรอ
Huh?
มุกกะ
มาแล้ว
ออมามานะตะตะโตโต
ไหน
ตาเตกเตกตกกะตักกะ
โอเคกินเลยฮะ มา
What is this? What is this?
มันคืออะไรอะ
อิสอิสาปกะปัก
Huh?
ปลากระปักก็คือแบบหมูอะพริกพริกอะพริก
Is
พริก is
that is one of some Thai tropical dishes?
บอกกิล็อกกอกกัก
Oh, it's called bok yok bok kak.
โอ้โอ้ยหมูอี
Okay. Oh,
อ่าปกตะตักตักกัก
โอ้ย
ปกติอ๋อ
อ่า ปกลา
is it
อ่าอ๋อ
ซาปกลาฟ้าซอปกลาสกตุตกลาลาซอสกลาตุตกลาปัดปัดปกลาโฟตุสกลาซัสซาปตะกาโฟตาสกตะตุสกตาโสตา
I don't understand.
โอเคคุณรีบกินเถอะครับคุณรีบกินรีบ
อืมいただきます
หลุดหลัดหลุดหลุด
อืม delicious อร่อยอร่อยมากเลย โอ้เชฟอ่ะ
โอ้ตะละลอบกอบแกบตะละลอบกอบแกบ
ปวดหัวว่ะ
เชฟคุณพูดภาษาไทยได้ไหมไม่ก็ภาษาอังกฤษอืม いただきます
ปะกะลึงดึงดังปะกะลึงดึงดัง
อืม
เป็นไงบ้างครับ
โอ้อร่อยอร่อยมากเลย
อร่อย
ปะกะลายำทำโชบโชบ
delicious โอ้โอ้อร่อยอร่อยโอ้โอ้โอ้
โอโอฟกลาซาฟกลาฟ้าซอฟกลาตะกะตื้อตะกะตาตาโซตะกะลาตื้อตะกะลาฟลาวาซาฟะตะซาฟาฟกลาฟ้าโซตะกะลาโดลาตะกะลึกลึกกะลากะลากอกกักกะตาตะกะกึกกะตะดก
คุณครับ
โอ้
ตกตัก
โอ้
คุณคุณครับ
ว่าจะได้
ผมไปแล้วครับผมอยู่ไม่ได้นะ
ลาเมียลาเมีย
สบายได้สบายก็แก่เมียละ
ลาเมียลาเมียลาเมีย กะลอกกะลาลาเมียลาเมียลาเมียบาลักบัด
นอนรอรอด้วยรอด้วยสักกะลาซาซอง
โอ้ยอย่ายุ่ง